ที่มันออกเก้าห้า
งวดที่ร้อยสิบเก้า
อ่า
อ๋อ
นี่
อาจารย์ สูตรของอาจารย์นี่ถือสูตรป้าตะเพียนนี่ถือมาทั้งบทจากงวดเหรออาจารย์
นี่เด้ศูนย์มัน
ครับ
ร้อยกว่างวดแล้ว
อ๋อ
อ่าร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบร้อยนี่งวดที่ร้อยยี่สิบเอ็ดที่เฮ็ดนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด ถือมาร้อยยี่สิบเอ็ดงวดแล้ว สูตรป้าตะเพียนอ๋อในรอบปีนะครับ
นี่
อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาปู่สมิงพรายนะครับ มาเพื่อจะอ่ะขอตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านปู่สมิงพรายเลยนะครับ มาเพื่อจะตามตัวเลขเด็ดๆนะครับ ให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับไปเราไปหาปู่สมิงพรายกันนะครับ ปู่สมิงพรายให้เลขสูตรคำนวณแม่นมากนะครับคุณผู้ชมแม่นมากเลยนะครับไปเราเข้าไปหาปู่กันปู่กันเลย
ครับผมสวัสดีครับปู
โอ้สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
นะครับก็
ปู่
ครับอ่าอยู่ดี
เป็น
สมิงพราย
มีแห้งทุก
เอ่อ
นะครับ
ทุกคน
ปูสมิงพรายเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เคยมาตามหลายเที่ยวแล้วล่ะ
หลายเที่ยว
ครับ
แต่ว่าตามกับบ่ค่อยต่อเนื่องปานใด
เออบ่ไกลตอน
ครับ
ครับผม
แม่นอยู่
เอ่อ
อืมเสียงสีดังบ่เนาะนี่บ่ได้ใส่ไมค์แหม
ดังอยู่ครับ
อ่าดังอยู่เนาะ
ดังอยู่
ครับ
อ่าปูเว้าเสียงดังๆอยู่หน่อยหนึง
ครับ
เออ ก็เป็นเลขสูตรคำนวณแม่นบ่ปู
เลขสูตรคำนวณ
อื
ครับ
มสูตรคำนวณนี่ปูใส่มาดนแล้วเลยเนาะ
อ่าใส่มาดนแล้ว ใส่มาดนแล้ว
อืม ครับ
อ่า สูตรคำนวณ
เป็นยังเป็นยังไงงวดที่ผ่านมาครับปู
ก็งวดที่ผ่านมาก็งวดที่ผ่านมามันก็
เข้าวะ
เข้าอยู่ได้ล่ะ
เขาอยู่
เข้าอยู่อ๋อ
ไกลหน่อยหนึงอะ
นะครับ
เสียงเสียดาย
งวดที่ผ่านมาเนาะปูบอกว่าเขาอยู่
นะงวดที่ผ่านมา
ครับ
โอ้เป็นสมมติ
มันมันคำนวณหลายสูตรเนาะ
สมมติเป็นเหลี่ยมด้วยครับท่านผู้ชมนี่
แต่ว่า อันสูตรคำนวณมันที่เต็มแล้วนี่มีมันเป็น10เล่มแล้ววะนี่
โอ้ สิบเหลี่ยมแล้ว
ที่เฮ็ดไว้
เทียบเทียบ
บ่ธรรมดานะครับ เป็นเหลี่ยม
ก็อันนี้นี่สิให้พี่น้อง FC อ่าชุดชุดที่มันเข้าเนาะ
ครับ
ๆอืม
เอาเบิ่งจักชุดที่ผ่านมาก่อนเนาะจักชุดหนึ่งเนาะ
อ่า
ครับเป็น เอ่อ
เออ
ชุดที่ผ่านมา
เป็นหยังล่ะว่าสถิติเพิ่นงวดที่ผ่านมาเป็นยังไง
ครับ
เออนะครับ
แต่ว่าบ่ได้เขียนไว้แล้วเขียนไว้
บ่ได้เขียนไว้ เออว่าสิพาปูไปลงเอาหม
มันก็มี มัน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 เขียนไว้อยู่มันเขียนไว้แต่สูตร
เอาเลขอิหยังก่อ
สูตรสูตรสูตรนี้นะ สูตรปลาตะเพียนนี่สิสิเฮ็ดไว้อยู่
อื
อืมสูตรปลาตะเพียนก็มี
อ่า เนี่ย
ม
เออ
สูตรปลาตะเพียนก็มี
เพราะว่าสิเฮ็ดไว้ตลอด
อืม
ครับ
นี่
โอ้ หายากอยู่เด้
อ่า
เบิ่งเล่มใหญ่เด้นี่
มันสินี่นี่นี่เริ่ม
ครับ
อืม
นี่เริ่มเสถียรเริ่มถ่ายช่วงนั้น
อ
อืมมิ
นี่ช่วงที่
๋อคือในสูตร
ถุนาหกเจ็ด
มันออก
คำนวณ
อ่า ที่มันออก593อะเนาะ
อืม
ก็เลขปลาตะเพียนมันก็มา
ครับ
5 มาหาเก้าสามมาบัดนี้
ครับ
แต่ส่วนมากมันสิถูกสองโต
อืม อืม
บ่บ่บนกับล่างจั่งซั้นนะ
อืม ครับ
แต่ว่ามาแน่นอน
อืม
แต่ก็มา
ครับ
มาครับ
อันนี้มันออกห้าเก้าสาม
เอางวดที่ห้าเก้าสามน่ะ
อืม
เออ
สามตัวตรงๆเลยตุน
เออสามมันออกสามโตมันเลยก็งวดต่อมามันก็
อืม สิบหกปีถุนา
เออมันก็มาออก
เลขออก
ห้าศูนย์สี่
หาศูนย์สี่เข้าสามตัว
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่มันก็มาอยู่นี่ห้า
เลย ครับ
แต่ว่า
ศูนย์สี่แต่จับให้บ่ถูกแม่นบ่
อืม
จับให้แปดศูนย์แปดสามศูนย์
อันอันนี้อันนี้ผมจับให้ ผมจับให้เอง อันนี้จับเลขบน
อืม
อืม
จับเลขล่างนะมันจับ
ครับ
อืม
บ่ถูก
อืม
ก็เลขมันสิมีแค่เจ็ดโตเนาะก็
ครับ
ห้าหกแปดเก้าแล้วก็มาสามศูนย์สี่
อืม ครับ
นะมันก็มา
อืม
มันก็มาส่ำนี้
อืม
อ๋อ
แต่ว่าหากมันจับบ่ถูก
ครับ
อืม
ก็ว่าแล้วแต่ FC สิพิจารณาเอา
ครับ
อืม
ต่อมาก็
งวดวัน
กรก
บ่ถูก
ที่
ฎา
อืมกรกฎา
ครับ
บ่ถูกออกห้าศูนย์สาม
อืม
อืม
มาแต่ห้ากับสาม
ครับ
อืม
บ่มีศูนย์
มันมีศูนย์
อันนี้ผิด
อืม
ไอ้งวดนี้ผิดเนาะ
เออผิด
งวดหนึ่งกรกฎา
อ่า บัดนี้
สิบหกกรกฎา
ต่อมาก็สิบหก
อืม
ก็จับให้หนึ่งเจ็ดสามล่างสองเก้า
ครับ
จับให้นะแต่ว่าเลขมันก็บ่ถูกมันออกมานี่มันออกมาสองหนึ่งเลขล่าง
อืม อืม
เนี่ยเลขล่างสองหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
อ่า
ครับ
มันมันสิมาจั่งซั้น
อืม
อืม
มันก็มีผิดมีถูก
อันนี้
ครับมัน
อันอันนี้ก็
หนึ่งสิงหา
แล้วแต่มันแล้วแต่เราจับ
จับให้เออแล้วแต่เราจับ
อืมหนึ่งสิงหาเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ปูจับให้หาเจ็ดแปดบ่
บัดนี้ ห้าเจ็ดแปด
ครับ
กับหาเจ็ดอืมเลข
ห้าเจ็ด
อืม
ออก เอ่อสี่หนึ่งกับสี่หกแม่นบ่
อ่า นี่เด้ นี่เด้ออกนี่
อ่า
อืม
ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนั่นเนาะ
ครับอืม
บ่มีมีมีสี่หกบ่
ศูนย์หนึ่ง
มีมีแต่ศูนย์กับหนึ่งนี่
มีที่ศูนย์กับหนึ่ง
ผิดมันมาสองตัวคือเลข
มันมาสองตัว
คือเลขเจ็ดตัวนี่มันสิมาสองตัว
อื
มันสิมาสองตัว
ม
ก็บ่มาบนก็มาล่าง แต่ว่ามันมันมาบ่ถูกซะ
ครับ
อืม
สองงวด
อืม
อืม
เออมันมาบ่ถูก
อ
คืรับ
ม
นี่เด้งวดเจ็ดสี่หนึ่งแต่
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ด
เลขจับให้ถูกอยู่เลขแต่เลขสูตรจับให้มันถูกอยู่นี่
ครับ
ที่จับให้
อืม
เลขเลขเลขบ่แม่นเลขปลาตะเพียนนะเลขสูตรอื่นนะ
อ๋อ แสดงว่าปูนี่มือนี่สิใส่สูตรสองสูตรแม่นบ่
สิใส่สองสูตรสิให้สูตรปลาตะเพียนกับ อ่า
สูตรธรรมดานี่
สูตรธรรมดา
อื
ครับ
มเอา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 สูตรปลาตะเพียนก่อนปู
อืม
นะ
อ่าเอาสูตรปลาตะเพียนก่อนเห็นแล้วเห็นแล้วไหม
นี่สูตรปลาตะเพียนนี่
เพราะว่าได้ออกมาแล้วเนาะ
นี่เด้อ
เออ
อ่า
โอ้ นี่บ่ นี่บ่ครับ ปูสูตรปลาตะเพียนที่
อื
แม่นอันอันอันนี้
เฮ็ดไว้แล้วเนาะ
ม
จับให้
วันที่สิบหกสิงหาคมฮะ
ตัวมักเองเนาะ จักมันสิเข้าบ่
อืม
ครับ
คือเลข เลขทั้งหมดเนี่ยในสูตรปลาตะเพียนมันจะมีอยู่เจ็ดตัวแม่นบ่ปู
แม่น
อ่า แต่ว่าเจ็ดตัวนี่เอ่อ
เลข
อ่า ปูเนี่ยก็สิจับแต่เลขเจ้าของมักนี่แหละ
เลขเจ้าของมัก แต่ว่าจับบ่ถูก
เออ
อือฮึ
เนาะ
แต่แต่เลขบอลมันมาบอลบอลมันมาเลยนี่มันสิมา มันสิมาตัวนี้กับตัวนี้
อืม
สองตัวตัว
อื
ตรงกลางๆ
เด่นมัน
อืม
ตัวเด่นมัน
มตัวเด่นมัน
แต่ฟันเด่นตัวเดียวนี่
เก้า
อ๋องวดนี้ก็ยังมีเก่าอีก
อืม
ต้อง
ครับ
ต้องเบิ่งย้อนย้อนหลังจาก
อืม
จากจาก
เดือนมิถุนาแม่นบ่
เอ่อจากจากมันออกมานะมาคันคันผู้หูสังเกตก็สิจับถือ
ครับ
อืม
อ่าสิจับเอาจากหางปลาตะเพียนเบิ่งแต่หางก็พอ
อืม ครับ
เออหางอ๋อเอา
เบิ่งแต่หาง
เอาหาง เอาหางเป็นหลัก
สังเกตที่
เอาหาง
อ
หาง
เป็นหลักนะ
ื
อ๋อครับ
ม
หางอ่า
ให้หาง
สิมาทุก
ต่อ
เป็นหลัก
งวดเลยในหาง
อ่า
อ่าต่อมาก็
หางอีก
หาง
อืม
อืม
เห็นบ่
ศูนย์
อืม
อืม
ต่อมากะ
ต่อมาอีก
ต่อมาก็
หาง
หางอีก
หาง
อืม
เลขห้า
โอ
อ่า
้
ต่อมาก็
หาง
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 อีก
อ่า
เลขสาม
อ่า
ตัวนี้สองกับมาตัวนี้
ต่อมา ต่อมาก็หางปลาตะเพียนอีกแหละ
หาง
หนึ่ง
อืมอืม
ก็เข้าคือกัน แต่ว่ามันจับมัน
บ่มีครู
บ่บ่ถือ
ครับ
จับคู่บ่ถือ
คันคันเป็นเลขวิ่งมันก็แม่นอยู่มันสิ
อ๋อ
อืม
มา มันสิมาตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวที่มา
ครับ
อืม
สังเกตทั้งสองตัว
ถ้าถ้าเป็นเลขวิ่งแม่นบ่
ถ้าเป็นเลขวิ่งนะบัดนี้บัดนี้ครับจังวันนี้ปึ๊บก็สังเกตสังเกตเอาวันนี้
ครับ หาง
หางหางปลาตะเพียนอีกแล้ว
เลขหาง
แม่น
เบียดเป็นวันนี้เป็นเลขเก้า
เลขเลขที่มันเด่น เลขที่มันเด่นก็มันสิมี
อืม
มันสิมีอยู่แปดเก้าสาม
อืม
อืม
แปดเก้าสาม
ครับ
คันสี่โตวก็มาหา
งวด
แต่ทางผีมันสิสิบ่ใครมาสิบ่มันสิขันมามันก็สิมาเพียงนี้แหละห้าแปดเก้าสามอยู่บัดนี้
สิบ่ค่อยมา สี่โต
สี่
อืม
นี่บ่
สี่โตวนี่
อื
ครับ
ม
เลขอันนี้เลขสูตรปลาตะเพียน
แต่แต่ถ้าให้เลขเป็นเลขวิ่งนี่คือ ตอนนี้คือใส่เลขเลขเก่าเลยแมันบ่
เลขเก่า
เอ่อสังเกตที่หางปลาตะเพียน
อืม
อืม
สังเกต
อ่าสถิติที่ผ่านมา เกือบสุงวด
เออเกือบสูงว่า
ครับ
ปลาตะเพียนหางมันนะ
อ่าเอาเอาแต่หาง
เอ่อเลขที่อยู่หางปลาตะเพียน เป็นเลขวิ่งเป็นเลขหลักเลย
คัน คันคันมันเอาคันมันผู้จับคู่ก็ก็แล้วแต่มักอีกแหล้วแล้วแล้ว
ครับ
อืม
แล้วแล้วแต่
แม่นอยู่ครับ
ครับ
FC คือเลขมันมีเจ็ดตัวก็พิจารณาเอา
อืม ครับ
อืม
อืม
มันก็มีถือมีผิดธรรมดา
ครับอืมถ้า
อืม
มีเขา
ถือ
แต่
มีก็
บ่อยๆนี่ผิด
แต่แต่
มีเขามีหลุดเนาะ
ปกติ
แต่ส่วนมากมันสิมันสิถือหลายกว่าผิดผิด
อืม
อืม
อันนี้มันพ่มผิด
ครับ เลขหางปลาตะเพียน
นี่ศูนย์มัน
สูตร
อืม
อืม ครับ
ศูนย์มันก็สิปล่อยไปนี้ นี่ศูนย์มัน
ใส่มื้องวดนี้จับคู่หรือบ่บู
ฮะ
จับคู่หรือบ่
เลขนะ
แม่น
นี่เด้นี่เด้
อ่าๆเดี๋ยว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 ไอ้ถ้าไอ้ปูหันหันหัวมันขึ้นไปหาปูใหม่บ่บ่ไอ้เหล็กปลาตะเพียนนั่นไหม
นี่นี่เลขปลาตะเพียน
อืม
อืม
อ่าทำพุ่นเลยครับเอาบ่ต้อง
เอาเอาก่อนเลยครับ
อ่า
อืม
อืม
สูตรปลาตะเพียน งวดวันที่16นี่นะครับก็จะมีเลขในโตปลานี่เจ็ดโตเนาะ
ครับ
เจ็ดตัว
ก็คือห้าหกเจ็ดแปดสามเก้าสี่
อืม
อื อืม ที่นี่ปูมาตัดให้เอ่อจับคู่ให้นี่ก็คือจะแมนเลขนะครับสามตัวก็คือเจ็ดเก้าสามแปดเก้าสามนะครับอืมเบิ่งแล้ว มันมันมันก็หลายตัวเนาะจับสองตัวนี่เจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
อืม
เจ็ดสองแปดสองเก้าสองล่างไอ้อ๋อไอ้นี่บนเนาะอ๋อเพิ่นแยกให้นะครับ บนบนก็คือเอ่อเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสองแปดสองเก้าสองบนนี่เน้นที่แปดสามเก้าสามแล้วก็เก้าสองนะครับ ส่วนล่างนะครับก็จะมีหาสี่เก้าสี่หาสามเก้าห้าเน้นที่เก้าสี่แล้วก็เก้าห้าแม่นบ่ครับปู
เนี่ย
อืม
อ่าถือเนาะไอ้นี่
อ่ะหันมานี่เบิ้งปู
อ่าสูตรของปลา
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่แคปเอาเลยเนาะ
เลขสูตรปลาตะเพียน อืม
แคปเอาเลยเด้อพี่น้อง เลขสูตรปลาตะเพียนของปู่สมิงพรายนะครับ อ่ะแคปไปก่อน อ่ะต่อไปปูสิมีสูตรหยังอีกบ่ครับ
บ่มี
เอาใช้ใช้ว่าสูตรธรรมดาไหม
เฮ้อ หมายถึงว่าปล่อยแต่สูตรนี่บ่
ฮะ
สูตรธรรมดาที่ที่เมื่อกี้ว่าสิเปิดให้ไหม
สูตรอ๋อสูตรธรรมดามีสี่เลข
มีซีเลขมีซี
สีเหล็ก โอ
มีสี่
โต้
้สีโต
มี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 สี่คู
อ่ะ
สี่หาง
อันนี้อันนี้แล้วเนาะ
ครับผม
อ่าครับไอ้ไหนสูตรสูตร
อันอันนี้เป็นเลขเป็น อันอันนี้เป็นเลขเลขรัฐบาลไทย
อ๋อ
อื
รัฐบาลไทยได้
ม
ครับ
เลขรัฐบาลไทย
ต่อไปก็สิเป็นเลขอีหยังนี่ถ้าบ้านไทยคือกันบ่คือจะได
เลขรัฐบาลไทยคือกันแต่ว่าเลขมันน้อยคนละสูตร
คือกันครับผม แต่คนละสูตร
คนละสูตร
อืม
ครับ
มันมันมันสิตรงกันบ่มาเบิ่งนะครับสองสูตรนี่
บ่บ่บ่ตรงกันดอกคน
บ่ตรงกันเลย
คนละทาง
อ๋อไปคนละทางอีก
แต่ว่าศูนย์นี้มันก็ถือดีได้ล่ะ
เลยเดินดีอยู่
เดินเดินดี
อืมครับ
ถือถือทั้งบนทั้งล่างได้รางวัลตรงหนึ่ง
ครับ
อืมงวดเมื่อกี้เขาบนเขาล่างเลยแม่นบ่
เขาเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นี่เด้
อ๋อ นี่
อ๋อ
นี่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งกับสี่หกอืม
สี่หนึ่ง สี่หก
สี่หนึ่งสี่หก
สูตรปลาตะเพียนอ๋ออันนี้สูตรปลาตะเพียนหรือสูตรหยัง
บ่
อ๋อสูตร
สูตร
สูตรสูตร
ไอ
เมื่อกี้
สี่เลข
อีกอีกสูตรหนึ่ง
เอ่ออีกสูตรหนึ่งแต่จับเด่น
ครับ
โอ
ให้
อ๋อ
ให้เพิ่น้ไปซื้อนะ
ครับครับ
ส่งให้อัน
FC ลูกศิษย์ลูกหา
FC ลูกลูกศิษย์ทางอ่าร้อยเอ็ด
อ๋
เพิ่นอยู่กรุงเทพอันนี้ก็
อืม
อ
ส่งให้เพิ่น
ครับ ครับ
แสดงว่าเพิ่นก็
ก็ส่งส่งให้เพิ่นซ้ำนี่จักสิซื้อบ่ซื้อก็บ่ฮู้
อ๋อ ครับ
อืม
เอออันนี้ก็บ่ฮู้ส่งให้แล้วก็
อืมอืม
อ่ะ คืองวดที่แล้วที่ผ่านมาเนาะ
แล้วไปเพราะว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นที่ผ่านมา
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งงวดนี่
อ่างวดนี้
วันนี้ให้ซีให้ซีเลข
อีก สูตรเมื่อกี้นี่แม่นบ่สูตรที่
ให้ซีเลข
สูตรนี้
เออ
เขาบนเขาล่าง
เออเขาบนเขาล่าง
ครับ
อืม
อืมจะไหนเนาะนี่
อ๋อ
เออ
นี่คือโต้หน่อยแค่นั้นเลย
โอ้นี่นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวซูมก่อนก่อนสนะ เดี๋ยวขอซูมก่อนเด้อ
อืม
โอ้ ซูมก่อนเดี๋ยวก่อนนิดนึง อ๋อ มันก็มีมาจากโต้ตัวนี้เนาะ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวแถว
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง อ๋อ ผมไปอ่านแถวทึ่ง
เออ บ่บ่
มันมีหาสองหาสามหกสองหกสาม
นั่นแหละ
อื
แค่นี้ซีโต้
ซ้ำนั่นแหละซ้ำนั่นแหละเอา
ม
อ๋อ เดี๋ยวผมขอซูมอีกหน่อยๆนี่นะครับ FC นี่นะครับ อ่ะอ่ะให้แคปให้แคปให้แคปไปก่อน
สูตรสองตัวบน
อ่ะโอเค ไปให้บาที่บาเทนี่ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ